นะคะถามถามเรื่ในมุมมองของพี่หมอรุ่งค่ะตอนนี้แฟรเอฟเฟกต์ประสบการณ์เป็นยังไงบ้างพี่ช้างดูอะไรบ้างในนั้นปีชงจริงจริง,รง,รงเนี่ยถ้าถ้าใครที่ติดตามเอาสมเอาหัวผมเองแล้วกันนะไปไปดูย้อนหลังสักสี่ปีเนี่ยผมแทบจะไม่เคยลงเรื่องปีชงเลยคือคือคอนเทนต์เรื่องปีชงจากเราไม่ค่อยมีเท่าไหร่ะนะครับเพราะค,คือมันมีเหตุผลอย่างหนึ่งคือว่าคือหลังๆเนี่ยมันก็จะมีกระแสเรื่องเรื่องชงแบบ3ปี4ปีอะไรเงี้ยคือคนมาบ่นผมว่าอาจารย สองสามปีที่แล้วเพิ่งชงนี่ชงกันมื่ยมือเลยนะเป็นชงกันบ่อยอย่างนี้ <c oughs> ออซึ่งพอมันเป็นความเขาเ้าใจผิดแล้วมันเป็นกระแสที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเองคนเดียวเนี่ยไปไปแบบไปเปลี่ยนเรื่องนั้นเนี่ยลำบากนะครับออก็เลยแก้ปัญหาด้วยกันเราก็ไม่พูดเรื่องนี้เลยเออในในช่วง3-4ปีที่ผ่านมานะครับออแต่ว่าสิ่งที่ต้องเข้าใจกันก่อนคือว่าโดยหลักการเนี่ยชงมันมีอยู่แค่ปีเดียวนะครับแล้วก็มันจะเกิดขึ้นกับเราก็ทุก12ปีก็มาครั้งหนึ่ง สิบสองปีมันจะชงทั้งมันไม่ได้ชงกันบ่อยสามสี่ปีแล้วมันก็จะมาแบ่งเป็นยี่สห้าเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ได้เพราะมันไม่ใช่ชนงไขมุกนะคือจะไปเลือกแบบชงยี่ห้าชงห้าสิบอะไรเงี้ยนะครับนั้นเนี่ยก็ต้องย้ำว่าและที่สำคัญคือมันไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะครับคือถ้าไม่ดีเนี่ยเขาต้องตั้งชื่อว่าปีซวยเขาต้องบอกว่าปีซวยปีนี้คือปีอะไรเขาไม่ได้ใช้คําจับนั้นเขาใช้คำว่ามันเป็นปีที่ที่ชงมันคือการเปลี่ยนแปลงดังนั้นเนีีีี่่ยกการปปลลแง็มมสิิททธ์จะ ดีและไม่ดีก็ได้ก็คือในในม,มุมมองของหมอดูว่าตำนาของพิชางคือมันมีปีชงมันมีอยู่จริงคือ <c oughs> แต่ละคนมันมันมันมองไม่เหมือนกันหรอกแต่ว่าในในเชิงโหราศาสตร์จีนเนี่ยมันเป็นทฤษฎีในเชิงโหราศาสตร์จีนและปีชงมันก็เป็นความเชื่อในในกลุ่มศาสนาเตา๋าซึ่งก็ปูกพันกับศาสนาพุทธในแบบมหายาเราเราก็จะเห็นว่าตามวัดตามอะไรก็จะมีเทพที่เกี่ยวข้องคือเทพเนี่ยเขาไม่ได้เป็นเทพปีชงเขาเป็นเทพเรื่องดวงชะตา เหมือนบ้านเรามีการไหว้สวดนพรเคราะห์อย่างเงี้ยมันก็คือดวงดาวทั้งเจ้าดวงจีนเขาก็จะมีไทสวยเอีย้ยซึ่งเป็นเทพที่คุ้มครองดวงสตาแต่บางทีพาอคนไม่เข้าใจแล้วก็ไปเรียกทับศัพท์ว่าเขาเป็นเทพปีชงปีชงที่เขาไม่ได้เป็นเทพปีชงเขาดูแลทุกคนแหละเคือแต่ว่าไอ้คนที่ชงคืออย่างปีจอเนี่ยจะเป็นคนที่อยู่ไกลขั้นเยอะพอไกลมากปุ๊บเทพก็แต่ตาไม่ค่อยดีนะจะมองไม่ค่อยเห็นนะเขาก็ดูแล,แลเ,เราไม่ได้ก็เลยเกิดประเพณีการไปไหว้ขอพร ตอนนั้นเนี่ยก็ให้ให,ให้เข้าใจตรงกันว่าคือบางบาง,บางคนก็มาบ่นกับผมนะว่าโอ้อ,โอาจารย์พอไปแก้ชงบางทีเจอแบบหลายพันอะไรอย่างเงี้ยนะตอะนนั้นคุณชงจริงแล้วคือคือโ,โดยโหลักการน<ช>่ะมันคือการสวดมนต์ไหวพระทำบุญแล้วคุณธรรมของจีนที่สําคัญสุดคือความกตัญญูเทศกาลจุดจีนเป็นเทศกาลที่ทามาเพื่อให้เราระลึกถึงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษที่ลงมาไปแล้วขอบคุณเทพเจ้าที่เขาเราขอพรมาทั้งปีเนี่ยก็ขอบคุณท่านทั้งหั้งนึงก็คือการไหว้เจ้า นะครับแ,แล้วเนี่ยจีนก็ย้ําว่าถ้าหากคุณเป็นคนที่มีความกต,ตัญญูต่อบรรพบุรุษต่อบุพการีต่อเจ้านายของเราต่องานของเราที่เราทำเนี่ยคนกตัญญูก็ไม่ว่าจะเกิดปีไหนก็ช,ชีวิตก็จะเจริญก้าวหน้าไม่ใช่การแก้ชงเลยเพรามันไม่ต้องใช้งินอยู่จริงๆมันจะเรียกว่าแก้ชงก็ไม่ได้เพราะถ้าเกิดมันชงแล้วดีเนี่ยเราไปแก้ก็จะกลายเป็นร้ายเเพราะเพราะแต่ที่บอกอันนี้มันเป็นคําศัพท์ของสํานักอื่นๆเราก็ไม่ไม่ไม่ไป ไม่เออไม่ไปเปิดสงครามกันนะ,ะแต่ว่าในในเชิงของผมเนี่ยผมมองว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงเฉยๆนี่แต่ว่าคนสมัยก่อนเวลาชีวิตเปลี่ยนแปลงเนี่ยสมมุติว่าต้องย้ายบ้านหรือต้องเปลี่ยนที่อยู่เนี่ยมันเรื่องใหญ่นะเพราะกว่าเขาจะเดินทางกว่าเขาจะมันไม่ได้สะดวกเหมือนเกาหลีอยู่หน้าปักซอยปัจจุบันเนี่ยใช่ไหมแล้วนี่นพอมันมีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บทุกคนก็จะกลัวแต่ว่าอ่าจริงๆปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นแทบจะในชีวิตเราเกิดขึ้นง่ายคนเปลี่ยนงานกันเยอะมากคนย้ายบ้านกันบ่อยขึ้น อันนี้การเปลี่ยนแปลงมันอาจจะไม่ได้แรงเหมือนแบบนั้นแล้วก็เอาเข้าจริงเวลาดูดวงจริงอ่ะมันไปดูแต่ปีอย่างเดียวไม่ได้มันก็ดูมันงั้นมันจะมีวันวันที่เกิดเดือนเกิดเวลาเกิดมาเพื่ออะไรถ้าไปดูแต่ปีแล้วคนเกิดปีหนึ่งมันก็มีทั้งเยอะแยะนะแต่ว่าเอาในเชิงเวลามีคนถามมาว่าตอนนี้ปีนี้ใครจะเป็นยังไงเนี่ยเวลาพยากรณ์ก็ต้องพยากรณ์ในเชิงภาพที่ทุกคนสามารถจะเสพได้แต่ถ้าไปบอกว่าถ้าคุณเกิดปีนี้เดือนนี้วันนี้เวลานี้เนี่ยโอ้โห สัมภาษณ์กันสีหงงงก็ไม่จบหรอกคือคือคือคอนเทนต์มันก็จะขึ้นนะเนี่ยหนึ่งคือมันมีสิทธิ์ดีและไม่ดีดังนั้นเราก็อย่าไปใช้คำว่าแก้เราใช้คำว่าแก้แสดงว่ามันต้องไม่ดีมันถึงต้องแก้อันนี้สองคือมันไม่จำเป็นต้องไปเสียตังอะไรเยอะนะครับคือถ้ามันมีที่คิดที่คิดตังแพงเราก็ไปหาที่ที่มันไม่เสียตังค์ัะท่านเอกเหมือนผมว่าเหมือนร้านอาหารเนี่ยมันก็จะมีร้านอาหารแบบแพงๆมันก็จะไปกินทำไมฮะเราก็ไปร้านที่มัน ถูกก็ได้และอย่างที่ผมบอกคือสุดท้ายแล้วมันคือความกตัญญูถ้าเกิดเราเราเรามั่นใจว่าความกตัญยูบางทีไม่ต้องเสียเงินนะ<ม>นะครับถ้าถ้าเราเป็นคนที่มีความกตัญยูแล้วก็ตอบแทนครูบาอาจารย์เพิ่มเงนครูมาหรือว่าเนี่ยบุปการีของเราเนียผมว่านนั้นเป็นเป็นความดีที่สุดแลละหรือบางคนจะสบายใจเขาบอกเอ้ยฉันฉัน,ฉนสบายใจฉันจะพกเครื่องมือเครื่องรางมันไม่ได้เดือดร้อน<ม>ชีวิตเราก็ผมว่ามันก็เ,าเอาแล้วแต่ เอ,อาที่จะใจใจแล้วก็ไม่เดือดร้อนดีที่สุดครับใี่ชอย่างวนที่เสร็จข่าวแล้วเขายังแบบสับสนเริ่มเริ่มเอ๊ะและห้าสิบห้าสิบเนี่ยถ้าเขาตัดใจว่าอ่ะสมมติว่าไม่ว่ายได้ไหมครับดีโชว์เนี้ยได้ไหมพี่ชายก็อย่างอย่างที่บอกแหละเพราะว่าคือบางทีเหมือนเป็นโควิดะไม่ตรวจก็ไม่รู้ว่าติดนะบางทีแล้วเนี่ยในในในเรื่องชงเนี่ยคือดวงมันยังมีอย่างอื่นนั้งเยอะแยะนะ บางคนไม่ชงแต่พะเสาเข้าพะสุกเข้าพะเสาแทรกอะไรเงี้ยแต่อย่างที่บอกคือบางอย่างถ้ามันอยู่ในใจเราแล้วอะไรมันแก้ใจเราได้ก็ทําทไปเถอะถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนแต่ถ้าเกิดบางคนคนที่เขาไม่เชื่ออยู่แล้วเนี่ยคุณจะพูดอะไรไปเขาไม่เชื่อเนี่ยเขาอาจจะไม่ต้องทําอะไรก็ได้แต่ก็ไม่ได้บอกว่าอนาคตมันจะดีขึ้นนะคืออันนี้ไม่เป็นเรื่องของของ <Okay. S 1> จิตว่าว่าเฮ้ยเราแบบจิตใจเรารู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องไหนต่อให้คนไม่มาทักเรื่องปิดจงสมมติคนมาทักว่าเรามีฝายอยู่ตรงเนี้ยไม่ดีเนี่ย ผมมันติดอยู่ที่หน้าเราเลยอ่ะมันอยู่ในใจอ่ามันมันอยู่ในใจถูกไหมบางคนไม่สบายใจมากก็ก็คงต้องไปจี้ออกแต่บางคนก็บอกเอ้ยฉันดีมาตั้งนานแล้วก็ก็ก็ทิ้งไว้แต่ว่าไอ้ไอ้ผลลัพธ์นั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าอะไรที่มันแก้ที่ใจเราได้แล้วก็ตัวเราไม่ได้เดือดร้อนนะครับคือชีวิตผมทํางานมา2 0กว่าปีก็ผ่านการชงของคนหรือของตัวเองมาเยอะบางคนก็ดีมากบางคนบอกอาจารย์ปีหน้าขอชงอีกได้ไหมนะครับบางคนก็บอกว่าชงมาก็ดื่มไม่เป็นไร อย่าไปซีเรียสกันมันมากคือ <c ười> ผมว่าวันนี้บางบางทีเราก็สังคมเราใจร้อนกันเยอะไปนะคือ <c ười> <c ười> มันก็เป็นศาสตร์นึงแหละคือ <c ười> <c ười> จริงๆเราไม่ได้แก้ปชิชกชีพเราก็ไม่ได้ไม่ได้แบบจะชิบหายอะไรคือคือแบบไม่ได้แก้ก็ไม่ใช่ว่าจะแย่นะครับคือ <c ười> <c ười> มันมีมันมีศาสตร์อื่นๆอ,อ,อีกอีกมากมายสําคัญสุดคือถ้าคุณชอบเรื่องนี้คุณต้องไปศึกษาเราหาความรู้ตามเว็บไซต์ตามเดี๋ยวนี้ไม่มีหมออะไรเยอะแยะเนี่ยคุณก็ไปค่อยดูว่าเออ คฤดฎีเขาว่าอย่างไงมันมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไงถ้าดูแล้วมันดูเออมีหลักการมีเหตุผลเราก็ลองดูแล้วก็ดูว่ามันไม่เดือดร้อนกับทรัพย์สินหรือว่าเงินในกระเป๋าตังค์ของเราประทัดขายอีกเรื่องเมื่อวานพี่อ้ําออกอีเวนท์เขาบอกว่าเข้ามาแล้วเรื่องความรักไม่เคยทักเขาเลยคือไม่ไม่ที่ไม่เคยทักเนี่ยเพราะว่าดวงมันยังไม่จังหวะมันยังไม่ใช่นะครับแต่ว่า จริงๆก็ไม่เชิงทักเขาหรอกผมก็พูดเวลาให้สัมภาษณ์ก็พูดตามราศีไปเรื่อยๆแหละว่าราศีนู้นดวงเป็นอย่างนี้ราศีนี้เป็นอย่างนี้แล้วบังเอิญในปีนี้2024เนี่ยราศีพิจิกเป็นราศีที่มีโชคเรื่องความรักแล้วคนรู้จักเราก็ราศีพิจิกเยอะซะด้วยนะครับหนึ่งในนั้นก็คุณน้ำพัชรานาอ่าพอเขามีโชคเรื่องนี้ปุ๊บซึ่งเป็นเรื่องเดียวที่เขาถามอยู่ตลอดเวลาตลอดเวลาอ่เรื่องเดียวที่เขาถามอยู่ตลอดเวลาเนี่ยดังนั้นเนี่ย ก็เข้าทางเขาไงเข้าทางเขาก็ก็ก็ทายออกไปเนี่ยหลักฐานอื้อเลยเนี่ยคือถ้าไม่มีผมก็เดือดร้อนนะเขาที่มีแบบวักแซกกับพี่ชาไหมว่ายังไงจะต้องเสริมอะไรไหมหรือยังไงอะไรเงี้ยจริงๆที่ถามช่วงหลังนี้สุดเนี่ยคือใส่เสื้อสีไหนไปจับฉลากได้ดวงเองโผลมา3ามครั้งไงครั้งที่แล้วอ่ะผมาสผมไม่บอกเพราะว่าผมก็ไปจับด้วยไงหือเรื่องอะไรจะบอกอ่ะ บอกกว่าเขาเป็นกุ่กแข่งเองานมีอยู่10บสิบกคนเลยไปบอกอ้าแล้วอ้ได้รางวัลไปทำยังไงแต่โทรมาครั้งที่3จอกจากบ้านแล้วอาจารย์ต้องบอกนะว่า ใส่เสื้อสีอะไรเ่าจจากบ้านแล้วอะไรเงี้ยก็เลยต้องบอกเห็น,นเขาใส่สีเขียวไปซึ่งอันเป็นคนที่จับฉลากแล้วส่วนมากจะได้รางวัลที่หนึ่งคือที่หนึ่งคือรางวัลแรกที่ออกอ,ะอ่ะคือเราราัลที่น้อยที่สุด <laughs> ไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งที่ใหญ่สุดอ่ะรางวัลแรกอ,ะอ่ะบ <laughs> างคนจะได้แต่ว่ารอบนี้ก็แสดงว่าสีนี้ใช้ได้นะเพราะเขาได้รางวัลรางวัลท่ลองลงมาลองลงมาจากจากของของน้องแอฟเขา ปกติพี่อ้ําพี่อ้ําชอบโัรพี่ช้างบ่อยนะเราคอยถามคอยอะไรอย่างเงี้ยเอาความกังวลจริงๆก็ <ๆ S 2> คุยกันเรื่องอ้ําเขาชอบโทรมาคุยเรื่องช้อปปิ้งกัาเยอะกว่าบางทีก็ไปซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ชอบโทรมาคุยกันแต่ว่าโดยปกติผมว่าเขนาน่าจะกังวลเรื่องเล่นเกมเรื่องอะไรมาก <c oughs> ัา้งเนี<ต>่ยในรางวัล่องเรื่องเติมไอเทมเติมอะไรเขาตั้งเป็นเขาตั้งปฏิทินไว้เลยนะครับว่าจะต้องมีคนเป็นนั่งข้างๆเขาโดยโดยทฤษฎีแล้วกันเขาพูดถึงราศีพิจิกันแล้วกันเป็นราศีที่ดวงดีเป็นราศีที่ ที่ดวงดีเรื่องนี้ใครเกิดราศีจริงนี้มีใครเกิดไหมพิจิก17พฤศจิกาถึง15ธันวาก็จะเป็นราศีข้าโหดูแห้งๆกันเลยนะไม่เป็นราศีที่ที่จะมีข่าวดีในเรื่องนี้เข้ามาก็รอติดตามแต่ว่าหลังขอสักหลังมี้สานะดาวดมันเปลี่ยนไม่ใช่ไม่ใช่เป็นสัภา์พรุ่งนี้เลยที่มันยังไม่มารอรอนิดนึงรอนิดนึงแตีอ้ํก็จะมีรางวัลบอกว่าได้ถูกเรื่องความรักครั้งใหญ่นะคคนเป็นซูเปอร์สตาร์พระเจ้าเขาจะให้บางบางอย่าง เขาเขาบางคนหลังที่เราเคยได้ยินแหละว่าลัคกี้อินเกมแล้วบางบางทีเขาอาจจะไม่เหมือนแบบอยู่กับเพื่อนก็มีความสุขนะวันก่อนไปไปไหว้พระกันที่ที่ยางเขาก็เอนจอยนะเอนจอยขนาดปกติร้อนๆต้องหุ่นยิบนะแต่ว่าครั้งครั้งนี้แบบได้ทำบุญเราก็ห้ามไม่เยอะด้วยแหละว่าอยู่ในวัดอยู่ในวัดนี่เปนจะดีแล้วนะพี่จันทร์ก็ก็ผมว่าคือเขาเขามี มีเขาได้รับความรักเยอะนะจากเพื่อนจากครอบครัวจากคนรอบตัวนะเนี่ยคนคนที่จะมาก็ก็คงต้องต้องต้องเลือกหมาแหละก็ต้องต้องคัดสันกันครับเป็นอะไรธุรกิจเนียฮะยังไม่รู้เลยยังยังไม่เลยต้องเลยเมีสาสิเขาบอกว่าประมาณกลางปีอ่าจริงจริงก็สิ้นเข้าพิศพาระบุชุนนพิษภามชุนนาไปนะก็เมื่อวานเขาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ใช่ไหมใช่ไม่ได้ลินทาอะไรผมนะเดี๋ยวตัวที่หมอกทางไม่เคยทักเขาเรื่องความรลังเลยอ๋อ คือก็คิดว่าดูจากช่วงเวลาแล้วก็ต้องทักกันแหละเพราะเลยจากนี้ไม่ได้ทักโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ